ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับทว่าเมื่อเขากำลังไล่ล่าซุนโหย่ค่ายและพบเจออสูรอัคคี เจ้าปีศาจได้หนีหายไปหลังจากหวังหลินออกมาจากภูเขาไฟ เขาได้ใช้สัมผัสวิญญาณเพื่อไล่ล่าตามหลังเจ้าปีศาจ หลังการกลืนกินคนธรรมดาจำนวนมาก มันได้ฟื้นฟูระดับฝึกตนของตัวเองจนถึงขั้นสร้างลำต้นระดับสูงสุดและเข้าสู่ขั้นแตกหน่อเทียม มันเชื่อว่าตัวเองแข็งแกร่งมากกว่าหวังหลินจึงได้จู่โจมออกมา หวังหลินเพ่งมองอย่างเย็นชาขณะที่สายฟ้าแดงพุ่งผ่านออกมาจากในตา ปีศาจส่งเสียงกรีดร้องขณะที่สายฟ้าปะทะเข้ากับมัน มันหยุดการโจมตีและถอยกลับอย่างรวดเร็ว หวังหลินจะปล่อยให้มันหนีไปได้เช่นไร เขาก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับคว้าอากาศด้วยมือตัวเอง พลันเรียกใช้วิญญาณแรงโน้มถ่วง เจ้าปีศาจร้องขอความเมตตา แต่หวังหลินไม่สนใจ ในทันทีที่สัมผัสวิญญาณอันแหลมคมผ่านไปที่ปีศาจ เขาควบคุมการเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว สัมผัสวิญญาณหยุดด้านหน้าเจ้าปีศาจก่อนที่มันจะสลายไป และเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อเนื่องกัน จนควันออกมาจากร่างปีศาจ เสียงกรีดร้องของมันอ่อนลงและอ่อนลง จนทั้งคู่หยุดลงในที่สุด แววตาปีศาจมีความกลัวอย่างลึกมากขึ้น หลังเหตุการณ์นี้มันเริ่มกลัวหวังหลินจากก้นบึ้งจิตใจอย่างแท้จริง ดวงตาอันเยือกเย็นของหวังหลินแผ่ความเหี้ยมโหด เขาจ้องปีศาจและพูดขึ้น หากเกิดเรื่องนี้อีกครั้งเจ้าตาย มันสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวขณะที่พยักหน้าอย่างเชื่อฟัง หวังหลินสัมผัสกระเป๋าแล้วชิ้นส่วนโลหะปรากฏขึ้น เจ้าปีศาจไม่ได้รอคำสั่งพลันเข้าไปในชิ้นส่วนโลหะด้วยตนเอง ทันทีแสงสีแดงกระพริบวาบไม่กี่ครั้งก่อนที่จะกลับเข้าไปในกระเป๋า หวังหลินมองไปซากศพที่เจ้าปีศาจกินวิญญาณไปแล้ว พลางครุ่นคิดการมองโลกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อเทียบกับแคว้นเจ้าครั้งก่อน ความเมตตาฝังแน่นในนิสัยของหวังหลิน แต่หลังจากครอบครัวของเขาเสียชีวิตไป ทำให้ความคิดนี้หายไปโดยสิ้นเชิง โลกแห่งการฝึกเซียนเป็นสถานที่ที่ผู้แข็งแกร่งเป็นใหญ่ หากเขาไม่สามารถปกป้องตัวเองและครอบครัวได้ สิ่งที่ควรทำคือร้องขอความเมตตางั้นหรือ ซือถูหนานมักต้องการให้เขาเดินบนเส้นทางมาร แต่หวังหลินปฏิเสธมาตลอด ทว่าหลังจากตายไปหนึ่งครั้ง เขาได้ทิ้งเหตุผลที่ปฏิเสธมันไปแล้ว เช่นนั้นจะเกิดอะไรขึ้นหากเขาเป็นมารเสียเอง เขาหัวเราะอย่างเย็นชา ขณะที่สะบัดมือและกระโดดขึ้นไปบนอากาศ หวังหลินวนไปรอบภูเขาไฟลูกหนึ่งในพื้นที่อันแห้งแล้งของฮัวเฟิน หลังจากเลือกสถานที่ได้ เขาล่อนลงไปและสร้างถ้ำในภูเขาด้วยชิ้นส่วนโลหะวิเศษ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ถ้ำก็เสร็จเรียบร้อย หวังหลินเดินเข้าไป เขาใช้เศษหินเพื่อวางค่ายกลรวมกัน 2-3 รูปแบบก่อนจะผนึกทางเข้าถ้ำ เสร็จสิ้นเรื่องทั้งหมด เขานั่งลงบนพื้น ดึงกระเป๋าที่เขาได้จากชายชุดดำและซุนโหย่ค่ายออกมาค้นหาสิ่งของคู่หนึ่ง จากนั้นดึงเอาเศษหยกออกมา3ชิ้น หวังหลินวางเศษหยกชิ้นแรกบนหน้าผาก หลังจากมองเข้าไปข้างใน ไม่นานนักก็วางมันลงด้านข้างของสิ่งนี้มีวิถีเซียนจากสำนักมารปีศาจที่เรียกกันว่าวิถีเซียนทะลุข้อจำกัด สำนักมารปีศาจเป็นหนึ่งในสำนักมารภายในแคว้นฮัวเฟิน วิถีเซียนทะลุข้อจำกัดนี้มี6ระดับและเน้นไปที่ความเหี้ยมโหด คำแนะนำในหินหยกคือให้สังหารเซียนและหลอมรวมจิตวิญญาณ ในขณะที่หลอมรวมจิตวิญญาณให้เปลี่ยนรูปร่างของจิตวิญญาณเข้ามาสู่จิตสำนึกของผู้ฝึก จากนั้นดิ่งลึกลงสู่เส้นทางแห่งความเหี้ยมโหด เพื่อสร้างวิญญาณแห่งชูล่าแทนการสร้างวิญญาณเซียนถึงจะเสร็จสมบูรณ์ ความต้องการในการฝึกวิธีนี้คือในตอนเริ่มต้นต้องสังหารคนหนึ่งคน เขาเดาว่าชุดดำคนนี้กำลังฝึกฝนวิธีนี้และหยกชิ้นนี้ก็มาจากกระเป๋าของเขา หวังหลินไม่ได้สนใจวิธีการฝึกเซียน แต่สิ่งที่สนใจคือเทคนิคบางประการในนั้น แม้ว่าวิชามารจะโหดร้ายทารุณ แต่มันยังมีประโยชน์เช่นกัน หวังหลินหยิบหยกชิ้นที่สองขึ้นมา ข้อมูลข้างในทำให้เขายิ้มขึ้นมา มีวิชาเซียนหนึ่งวิชาบันทึกข้างใน ชื่อของมันคือวิชาเซียนหลบหนีธาตุปฐพี วิชาเซียนหลบหนีธาตุปฐพีเป็นหนึ่งในห้าวิชาเซียนหลบหนีเบญจธาตุพูดถึงวิชาเซียนเบญจธาตุแล้วมันมีชื่อเสียงโด่งดังมากแม้แต่ยุคเซียนโบราณหลังจากสมาพันธ์เซียนปรากฏขึ้นวิชาเซียนนี้ก็กลายเป็นวิชาที่หายากมากแต่เนื่องจากวิชาเซียนเบญจธาตุมีชื่อเสียงโด่งดังมากดังนั้นจึงมีวิชาแตกแขนงออกมานับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นส่วนใหญ่วิชาย่อยพวกนี้ใช้แต่เพียงชื่อทว่าความจริงไม่ได้ต่างไปจากวิชาหลบหนีชนิดอื่นเลย หยกที่หวังหลินถืออยู่ไม่ได้มีวิชาหลบหนีเบญจธาตุของจริงมันเป็นของเลียนแบบทว่าการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนี้ไม่ได้สร้างความแตกต่างกันอย่างใหญ่หลวงเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าขณะที่เขาใช้เวลาไปกับการเรียนรู้วิชาเซียนหลบหนีปฐพีจนกระทั่งรุ่งเช้าวันถัดไปหวังหลินถึงได้ลืมตาขึ้นและใบหน้าเผยความเข้าใจทันใดนั้นเขายืนขึ้นหวังหลินกระแทกพื้นด้วยสองมือร่างกายเขาหายวับทันทีและปรากฏตัวห่างจากเดิม30 ฟุตใบหน้าแห่งความสุขปรากฏขึ้นขณะที่เขาพึมพำร่างหมาเลี้ยงคนนี้แข็งแกร่งกว่าร่างในอดีตของเขานักแม้มันจะไม่ได้ยอดเยี่ยมแต่มันก็ยังอยู่ระดับกลางๆดังนั้นการจะเรียนวิชาหลบหนีปฐพีนี้จึงไม่ยากนักแต่ข้ายังต้องฝึกฝนอีกนานให้เกิดความเชี่ยวชาญกว่านี้หวังหลินหยิบเอาถังไม้ที่มีน้ำพลังปราณอยู่เต็มเขาดื่มมันจนหมดจากนั้นเริ่มฝึกฝนเซียนครึ่งชั่วโมงถัดมาความเมื่อยล้าจากการฝึกฝนวิชาหลบหนีก็หายเป็นปลิดทิ้งเขาหยิบหยกชิ้นที่สามขึ้นมาอย่างรวบๆแล้วมองเข้าไปในหยกชิ้นนี้มีบันทึกประจำวันของซุนโยค่ายดูเหมือนซุนโยค่ายมีงานอดิเรกในการบันทึกประจำวัน หยกชิ้นนี้มีบันทึกทั้ง30ปีในการฝึกเซียนของเขาทั้งยังมีข้อมูลที่เขามีสัมพันธ์กับสตรีหลายคนหวังหลินมองข้ามเรื่องพวกนี้ทั้งหมดสิ่งที่ทำให้เขาสนใจก็คือจุดสำคัญที่ซุนอยู่ค่ายได้รับยาทั้งหมดใน30ปีที่ผ่านมาหยกนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเม็ดยาที่แตกต่างกันมากกว่า10ชนิดรวมไปถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายจำนวนพลังปราณที่ใช้และการเพิ่มระดับฝึกตนอย่างรวดเร็วนอกไปจากนี้มันยังมีข้อมูล7หรือ8เม็ดยาที่เขาต้องการแต่ไม่สามารถเอามันมาได้หลังจากนั้นเขาก็มองหาของสิ่งอื่นในกระเป๋านอกจากขวดเม็ดยาไม่กี่ขวดซุนอยู่ค่ายไม่มีสมบัติเซียนเลยหากเป็นก่อนหน้านี้หวังหลินยังคงสงสัยแต่หลังจากอ่านบันทึกของเขาแล้วจึงรู้ได้ว่าซุนโยค่ายแลกของทุกอย่างกับเม็ดยาที่ใช้เพิ่มระดับฝึกฝน ส่วนของชายชุดดำมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้หวังหลินสนใจ มันเป็นกระดาษเหลืองกับตาสีดำบนนั้น ตาสัญลักษณ์ปลดปล่อยขึ้นพลังอานอันทรงพลัง หวังหลินรู้ได้ว่ากระดาษเหลืองใบนี้มีเจ้าของมาก่อน มันถูกสร้างโดยเซียนขั้นแตกหน่อ และมีพลังอันเต็มเปี่ยมของเซียนบรรจุอยู่ในนั้น หวังหลินจะหัวเราะเยาะขณะที่ถือกระดาษเหลือง หากชายวัยกลางคนระมัดระวังมากกว่านี้ และนำของชิ้นนี้ออกมา เขาคงไม่ตาย สังเกตได้ว่าชายชุดดำคนนี้จะไม่ใช้มันจนกว่าจะถึงยามจำเป็นจริงๆ น่าเสียดายที่เขาเจอขอบเขตผีของหวังหลิน พร้อมกับที่ประเมินหวังหลินผิดไป จึงไม่มีเวลานำสมบัติชิ้นนี้ออกมา เปรียบเทียบกับยันเซียนชิ้นนี้แล้ว ของชิ้นอื่นในกระเป๋าไม่คู่ควรให้กล่าวถึง หลังจากจบการแบ่งของ หวังหลินชี้ไปที่คิ้วตัวเอง และลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าลอยออกมา หวังหลินยิ้มอย่างขมขื่น ขณะที่มองไปที่ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า บนผิวของมันกลับมาเป็นใบไม้ห้าใบเหมือนเดิม เขาครุ่นคิดเล็กน้อย ลูกปัดนี้จำเป็นต้องรวบรวมธาตุทั้งห้าเพื่อปลดปล่อยพลังงานที่แท้จริง ธาตุวารีและอัคคีเสร็จเรียบร้อย และธาตุพฤกษาเสร็จไปครึ่งส่วน เขายังเหลือธาตุปฐพีและธาตุโลหะอีก หวังหลินแทบจะทนรอดูไม่ไหว ว่าพลังที่ลูกปัดปลดปล่อยออกมาหลังจากเก็บรวบรวมครบทั้งห้าธาตุจะเป็นเช่นไร ขณะที่ตอนนี้มันมีเพียงความสามารถเดียว คือการเข้าไปในมิติอื่น ถ้าว่าสมบัติที่ให้ซือถูหนาน ซึ่งเป็นเซียนอันดับหนึ่งในดาวเคราะห์ซูซาคุจนละทิ้งกายเนื้อจะง่ายดายเช่นนั้นหรือ หวังหลินจ้องไปที่ลูกปัดด้วยดวงตาสั่นเทา เขาวางมันกลับเข้าไประหว่างคิ้ว ถัดมาเขาเขย่ากระเป๋า และหยกชิ้นหนึ่งก็ลอยออกมา พร้อมกับเขาส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไปในหยกชิ้นนี้ มีวิชาหลอมสมบัติที่หยางเซียงทำสำเนาให้เขาจากเจดีย์เทพสงคราม ก่อนหน้านั้นหวังหลินไม่มีเวลาเพื่อตรวจสอบหยกชิ้นนี้ได้ ทว่าในที่สุดเขาก็หาสถานที่สงบเพื่อเรียนรู้มัน ขณะเดียวกันภูเขาไฟนับไม่ถ้วนในหัวเฟินปลดปล่อยควันสีดำออกมา ควันนี้เริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับปลดปล่อยพลังปราณที่เต็มไปด้วยโทสะครอบคลุมหัวเฟิน นอกจากเรื่องนี้เหล่าเซียนหลายสำนักได้สังเกตเห็นอสูรอัคคีที่อยู่ปล่องภูเขาไฟ พวกเขาทั้งหมดตกใจและใช้วิธีการหลากหลายเพื่อรายงานข้อมูลนี้กลับไปที่สำนักของตนเอง สำนักใหญ่ทั้งสี่แห่งเคยชินกับการผนึกภูเขาไฟและเคยชินกับเหล่าอสูรอัคคีด้วยทว่ามีเพียงซินขั้นผลิดอกเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ในห้องโถงหลักของสำนักเจดีย์เทพสงครามสี่บุรุษและสองสตรีนั่งอยู่ด้านในพลางขมวดคิ้วท่ามกลางความเงียบหนึ่งในชายชราได้พูดขึ้นเสียงแหลมทุกคนคิดเช่นไรกับเรื่องนี้พี่ใหญ่ซ่งข้าเพียงเคยเห็นอสูรอัคคีพวกนี้ในบันทึกเก่ามาบ้างบันทึกพวกนั้นเพียงพูดว่าพวกมันเป็นอสูรวิญญาณคำอธิบายพวกนั้นน่าทึ่งมากแต่ข้าเชื่อว่าพวกมันไม่ควรถูกละเลยนับตั้งแต่มันเป็นอสูรวิญญาณข้าก็เชื่อว่ามันสามารถนำมาเลี้ยงได้หากพวกเราหกคนเคลื่อนไหวพร้อมกันคงจะดีไม่น้อยข้าไม่เชื่อว่าเซียนขั้นผลิดอกหกคนจะไม่สามารถต่อกรกับแค่อสูรอัคคีพวกนั้นได้คนที่พูดเป็นชายวัยกลางคน แม้ใบหน้าจะดูอ่อนโยนและน้ำเสียงนุ่มลึกแต่เต็มไปด้วยความโอหังสตรีสุดสวยที่เจอหวังหลินพูดด้วยความรุนแรงไร้สาระท่านอาจารย์เคยเจอพวกอสูรอัคคีตอนอยู่เพียงขั้นแตกหน่อมันเป็นอสูรอัคคีดังนั้นวิชาเซียนที่มีพื้นฐานธาตุอัคคีจะไม่สามารถใช้กับมันได้มีเพียงวิชาเซียนธาตุน้ำแข็งที่ต่อกรกับมันได้เพียงเล็กน้อยอย่าพูดถึงการสังหารหรือนำมันมาเลี้ยงเลยดีกว่าชายวัยกลางคนไม่ได้รู้สึกอับอายเขามองไปที่สตรีคนนั้นอย่างงึกงักแล้วไม่พูดอะไรต่อเรื่องนี้จัดว่าง่ายมากอสูรอัคคีพวกนี้อยู่มานานแล้วแต่พวกมันก็ไม่เคยออกมาจากภูเขาไฟเชื่อว่ามีกฎธรรมชาติบางอย่างป้องกันไม่ให้มันออกมาข้าแค่คิดว่าควรเพิ่มผนึกให้หนาแน่นแทนที่จะเสียเวลามาสนทนากันที่นี่เราสามารถทำเรื่องนี้ได้ตอนนี้ไปกันเถอะบุคคลผู้นี้สะบัดแขนเสื้อและยืนขึ้นเดินออกไปเขาสูง6 ฟุตและหน้าผากกว้างกว่า3 นิ้วเมื่อเห็นทุกคนเงียบผู้อาวุโสซ่งพูดขึ้นลืมมันซะข้าหวังว่าการปรากฏตัวของอสูรอัคคีเหล่านั้นไม่ได้เป็นเพราะผนึกล้มเหลวจงทำสิ่งที่เราทำกันตามปกติและผนึกภูเขาไฟที่สำนักเราดูแลเถอะเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้เกิดขึ้นที่สำนักลั่วเหอสำนักมารปีศาจและสำนักซากศพผลสรุปนี้ใกล้เคียงกันและเหล่าเซียนขั้นผลิดอกในห่วงเฟิงก็ออกไปผนึกภูเขาไฟ ทันใดนั้นทั่วทั้งแคว้นฮัวเฟินจะเห็นเซียนขั้นผลิดอกออกมาจากต่างสำนักลอยอยู่รอบๆภูเขาไฟซึ่งกำลังทำตาผนึกอยู่ความผันผวนของพลังปราณเริ่มรุนแรงมากขึ้นในหลายวันมานี้ขณะที่พวกเขาผนึกภูเขาไฟเหล่าเซียนขั้นผลิดอกทั้งหมดรู้สึกผิดปกติภูเขาไฟทุกแห่งมีอสูรอัคคีนับไม่ถ้วนรอคอยอยู่ที่ปล่องภูเขาไฟพวกมันไม่ได้หยุดการผนึกหรือโจมตีเหล่าเซียนพวกมันเพียงจ้องมองและรอคอยอย่างเย็นชาจิตใจของเหล่าเซียนที่เข้าร่วมการผนึกเริ่มหนักหน่วงขึ้นและหนักขึ้นแม้แต่คนที่มองโลกในแง่ดีก็เปลี่ยนใจหวังหลินไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นขณะที่เขาจมดิ่งไปกับการเรียนรู้วิธีการหลอมสมบัติเขารู้แค่ว่าอสูรอัคคีพวกนั้นจะปรากฏสักวันหนึ่งแต่เขาต้องรอ10 วันเพื่อให้หลินเท่านำแผนที่มาให้เขาหากเขาจากไปตอนนี้มันก็ยากที่จะหาแผนที่ชุดอื่นหลังจากเขาไปแคว้นอื่นเขายังเหลืออีก4 วันก่อนที่จะถึงวันที่หวังหลินนัดหลินท่าไว้หวังหลินถอนสัมผัสวิญญาณออกมาจากหินหยกแม้ว่าเขาจะเหนื่อยแต่ใบหน้ากลับปรากฏความสุขวิชาเซียนหลอมสมบัตินั้นลึกซึ้งมากและไม่ใช่สิ่งที่เขาจะเชี่ยวชาญได้ในเวลาอันนั้นเมื่อเขาเข้าใจมันได้เขาจะตั้งความสนใจไปที่การหลอมกระบี่เหินหลังจากนำหินหยกเก็บไปหวังหลินสะบัดแขนและชิ้นส่วนโลหะลอยออกมาจากกระเป๋าทันทีมันวนรอบศีรษะเขาก่อนที่จะหยุดลงด้านหน้าหลังจากที่ผ่านมาใช้ไปหลายครั้งเศษหยกได้ลดขนาดลงขอบของมันเป็นสีดำทั้งหมดซึ่งเกิดจากที่มันบินด้วยความเร็วสูงขอบเลือนหายไปมากขึ้นและมากขึ้นทุกครั้งที่เขาเหาะหวังหลินครุ่นคิดชั่วขณะจากนั้นหุบแขนเข้าเมื่ออ้าแขนออกอีกครั้งมีเส้นพลังปราณบางๆหลายเส้นระหว่างแขนทั้งสองนี้เป็นขั้นแรกในวิชาหลอมสมบัติของเจดีย์เทพสงครามวิชาหลอมสมบัติเจดีย์เทพสงครามแตกต่างจากวิชาแบบดั้งเดิมพูดได้ว่ามันแยกออกมาเป็นเส้นทางของตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับการใช้ไฟเพื่อหลอมวางค่ายกลหรือผสมวัตถุดิบมันใช้กระบวนการลึกลับมากกระบวนการพิเศษนี้จำเป็นต้องนำ3ขั้นตอนคือดัดแปลงหลอมและผสานสำหรับเจดีย์เทพสงครามนั้นยังจำเป็นต้องใช้เครื่องมือที่สำคัญเรียกว่า เตาปฏิกรณ์ซึ่งพูดถึงหลายครั้งในหินหยก ผลลัพธ์ของเตาปฏิกรณ์คือการจำลององค์ประกอบต่างๆของแต่ละวัตถุดิบเพียงหลังจากสำเร็จการสร้างเตาปฏิกรณ์ได้นั้นถึงจะผ่านขั้นตอนแรกของวิชาหลอมสมบัติมือทั้งคู่ของหวังหลินเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วขณะที่จำนวนเส้นด้ายพลังปราณระหว่างสองมือเพิ่มขึ้นในไม่ช้าหวังหลินได้สร้างสิ่งของราวกับผืนผ้าซึ่งสร้างจากพลังปราณเรืองแสงระหว่างสองมือ เมื่อผืนผ้าบางๆนี้ถูกสร้างขึ้นเขาสะบัดมือและมันก็ลอยไปบนอากาศดวงตาหวังหลินสว่างขึ้นขณะที่เขานึกถึงกรรมวิธีการสร้างเตาปฏิกรณ์มีข้อกำหนดหนึ่งที่ยากมากนั่นก็คือกะโหลกของอสูรวิญญาณเพื่อใช้เป็นรูปร่างของเตาหลอมหวังหลินไม่รู้ว่าเพียงแค่ความต้องการนี้ทำให้ศิษย์หลายคนในเจดีย์เทพสงครามได้ติดอยู่ตรงนี้และถอนใจหวังหลินสูดหายใจลึกและสัมผัสกระเป๋าตนเองซากงูตัวหนึ่งพร้อมกับหัวและร่างหนาราวกับถังไม้ลอยออกมางูตัวนี้มาจากกระเป๋าที่เขาได้จากซิวห้าวในสนามรบต่างแดนหวังหลินไม่แน่ใจว่าเขาได้รับมันมาจากที่ไหนและไม่ได้ใส่ใจนักแต่ตอนนี้เขาจำเป็นต้องสร้างเตาปฏิกรณ์ดังนั้นจึงหยิบมันออกมาลองดูจากการวิเคราะห์ของเขางูตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของเซียนแข็งแกร่งผู้หนึ่งซิวห้าวโชคดีที่ได้รับมันและพบร่างมันขณะที่กำลังกวาดล้างสนามรบต่างแดนหวังหลินตัดหัวงูออกมาอย่างระมัดระวังเลาะเอาหนังและเนื้อออกจนหมดสิ่งที่ปรากฏด้านหน้าเขาเป็นกะโหลกทรงรีหลังจากเอาเครื่องในออกรูปร่างของเตาหลอมปฏิกรณ์ก็เสร็จเรียบร้อยขั้นต่อไปหวังหลินควบคุมชั้นพลังปราณอย่างระมัดระวังและวางมันลงบนกะโหลกอย่างปราณีตเขาเพียงได้ยินเสียงงับขณะที่รอยแตกหลายแห่งปรากฏขึ้นบนกะโหลกรอยแตกเพิ่มมากขึ้นจนกะโหลกแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยขณะเดียวกันชั้นพลังปราณเริ่มกระจายออกอย่างช้าๆจนในที่สุดมันก็หดหายไปหมดกระบวนการสร้างเตาปฏิกรณ์ล้มเหลวหวังหลินยิ้มอย่างขมขื่นแม้ว่าเขาจะผิดหวังเขาก็เตรียมพร้อมรับมือกับผลลัพธ์เช่นนี้ไว้แล้วหินหยกได้บอกว่าโอกาสการสร้างเตาหลอมนั้นต่ำมากเขาจำเป็นต้องควบคุมเส้นใยพลังปราณให้ดีกว่านี้แต่ส่วนสำคัญที่สุดยังเป็นวัตถุดิบสำหรับร่างของเตาหลอมจะดีที่สุดหากเขาได้รับกะโหลกของอสูรที่เพิ่งตายหรือกะโหลกของอสูรอันแข็งแกร่ง เป็นอสูรเดียวดายจะยิ่งดีกว่านี้ทว่าหากเป็นอสูรที่ตายไปนานแล้วโอกาสสำเร็จจะต่ำมากและหากไม่ใช่อสูรวิญญาณโอกาสสำเร็จแทบจะกลายเป็นศูนย์คุณภาพของเตาปฏิกรณ์ยังมีผลต่อประสิทธิภาพของการหลอมในอนาคตภายในหินหยกได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้หลายครั้งหวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อยหลังจากการสร้างเตาปฏิกรณ์ล้มเหลวเขามีเพียงอสูรวิญญาณคืองูในกระเป๋าตอนนี้กะโหลกของงูตัวนั้นได้แตกเป็นเสี่ยงๆไปแล้วและไม่มีทางสร้างเตาหลอมปฏิกรณ์ได้หวังหลินจำเป็นต้องถอยออกหนึ่งก้าวและมองหาหนทางอื่นเพื่อหลอมสมบัติเซียนเขาชี้ไปที่ชิ้นส่วนโลหะแล้วมันเริ่มหมุนอย่างรวดเร็วทันทีในไม่ช้าหยดโลหะร่วงหล่นลงพื้นขณะที่มันหดตัวลงเพิ่มอีกในท้ายสุดชิ้นส่วนโลหะได้กลายเป็นแอ่งน้ำโลหะเหลวเจ้าปีศาจได้ออกจากโลหะไปแล้วและมองหวังหลินอย่างเชื่อฟังอยู่ข้างๆภาพสะท้อนกระบี่สีฟ้าขนาดเล็กลอยออกมาและลอยรอบตัวหวังหลินจากนั้นหยิบเอากระบี่ดำที่เป็นของศิษย์พี่ซุนโหย่ค่ายออกมาสำหรับหวังหลินนี่มันง่ายมากหวังหลินชี้ไปที่ภาพกระบี่เล็กมันลอยเข้าไปและรวมเข้าด้วยกันอย่างช้าๆนี่เป็นวิธีตรงที่สุดและเป็นการหลอมที่แย่ที่สุดด้วยเช่นกันมันไม่ได้เป็นการหลอมเลยด้วยซ้ำมันเป็นการหาร่างใหม่ให้กับกระบี่เหินเช่นเดียวกันกับเหล่าเซียนกลืนกินกายเนื้อหวังหลินขมวดคิ้วขณะที่เขาทดสอบกระบี่เหินกระบี่รวดเร็วมากกว่าชิ้นส่วนโลหะแต่มันยังห่างชั้นกับตอนที่เขาอยู่แคว้นเจ้ามากนักทว่านี่เป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่เขาทำได้ตอนนี้เจ้าปีศาจไม่ได้รอหวังหลินออกคำสั่งและเข้าไปในกระบี่เหินอย่างเชื่อฟังหวังหลินเก็บกระบี่กลับไปเขาคำนวณเวลาที่จะออกไปสักเล็กน้อยพักไม่นานนักจากนั้นก็ฝึกฝนต่อหลังจากฟื้นฟูพลังปราณของตนเองหวังหลินก้าวออกไปโดยไม่ลังเลและหายตัวไปหวังหลินไม่รู้ว่าระหว่างที่เขาปิดด่านฝึกตนหลายวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งในหัวเฟินต้นตอของการเปลี่ยนแปลงนี้คือภูเขาไฟลูกหนึ่งที่เซียนขั้นผลิดอกจากสำนักลั่วเหอผนึกอยู่หนึ่งในภูเขาไฟที่เขาผนึกไปแล้วพลันระเบิดขึ้นอย่างกระทันหันลาวาพ่นออกมาจากภูเขาไฟ นับหลายร้อยฟุตเข้าสู่ชั้นบรรยากาศในเวลาเดียวกันควันสีดำจำนวนมากคะคลุ้งทั่วท้องฟ้าคาแรกมันไม่ได้มากนักแต่เพราะเซียนขั้นผลิดอกได้ต่อสู้กับอสูรอัคคีจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่ภายใต้ลาวาในเหล่าอสูรอัคคีพวกนี้มีตัวหนึ่งที่มีขนาดใหญ่พิเศษหลังจากเซียนขั้นผลิดอกต่อสู้กับอสูรอัคคียักษ์ตัวนั้นเขาพบว่าตัวเองต่อสู้ไม่ได้และหนีออกมาพร้อมกับบาดแผลเต็มตัวโชคยังดีที่อสูรอัคคีไม่ได้ตามล่าเขามันทำลายผนึกบนภูเขาไฟลูกอื่นแทนทันใดนั้นภูเขาไฟหลายแห่งในฮัวเฟิงระเบิดขึ้นพลังปราณอันรุนแรงอย่างหนาแน่นในบรรยากาศหากใครที่ฝึกฝนพลังปราณแบบนี้ในเวลานี้หากโชคดีก็คงเข้าไปดูดซับอย่างบ้าคลั่งแต่หากไม่คงถูกไฟครอบตัวเองจนตายขณะที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นทั่วทั้งแคว้นหัวเฟินตกอยู่ในความวุ่นวายเรื่องแรกที่ได้รับผลกระทบก็คือเหล่าคนธรรมดาที่ไม่สามารถป้องกันตัวเองจากอสูรอัคคีได้เหล่าคนธรรมดากำลังเคลื่อนย้ายออกจากแคว้นเรื่องที่สองคือเหล่าตระกูลเล็กและตระกูลขนาดกลางพวกเขาทั้งหมดมองหาสำนักหลักทั้งสี่เพื่อดูว่าจะต่อสู้หรืออพยพ เหล่าเซียนทั้งขั้นผลิดอกทั้งสี่สำนักเจอกันที่เจดีย์เทพสงครามหลังจากรายงานข่าวให้กับแคว้นอันดับสูงกว่าพวกเขามีคำสั่งให้ทำการอพยพนอกจากนั้นมีโอกาสที่แคว้นอันดับสี่จะปรากฏขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้หากพวกเขาชนะศึกนี้ความสูญเสียนั้นใหญ่หลวงนักและพวกเขาอาจจะตกอันดับไปที่อันดับสองฮัวเฟินมีอาณาเขตติดกับแคว้นชวนหวู่เทียบกับฮัวเฟิงแล้วชวนหวู่กับยุ่งวุ่นวายมากกว่าเนื่องจากมีสำนักเซียนจำนวนมากที่นี่เมื่อวังหลินออกมาจากถ้ำก็เป็นตอนที่สำนักหลักทั้งสี่กำลังอพยพการอพยพของสำนักฟังดูง่ายแต่เพราะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากมากเพราะการโจมตีของอสูรอัคคีทางสำนักจึงส่งศิษย์ออกไปเพื่อล้างพวกมันไว้ก่อนผลลัพธ์ก็คือเมื่อในที่สุดสำนักทั้งสี่แห่งรวมเข้าด้วยกันเพิ่มด้วยตระกูลอื่นๆอีกหลายแห่งพวกเขาสร้างเป็นกลุ่มเซียนราว 20,000 คนณจุดนี้ไม่เพียงแต่อสูรอัคคีทั้งหมดทำลายผนึกบนภูเขาไฟทุกแห่ง พวกมันยังสร้างเป็นกองทัพอสูรอัคคีนับแสน ซึ่งกำลังเดินทัพใกล้เข้ามา หลังจากการต่อสู้ขนาดใหญ่ เหล่าเซียนได้ตีวงล้อมออกไปทิ้งกลุ่มหนึ่งไว้เบื้องหลังเพื่อต้านทานเหล่าอาสูรในขณะที่ทุกคนเข้าใกล้แคว้นชวนหวู่เมื่อหวังหลินออกมาจากถ้ำรูม่านตาเขาหดเล็กลงขณะที่เขาเห็นเหล่าเซียนนับ7หรือ8คนถูกอสูรอัคคีกระโดดเข้าใส่และตายทันที ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับเพิ่มเติมตอนนี้ช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องของเราได้นะครับขอบคุณมากครับ